สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องชีวิตของตาเปียกเนาะจ้า ตาเปียกเป็นอดีตแมวจรที่เป็นตาเหลือโตน ที่เฮาเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤษภาปี 2564 เนาะจ้า ตอนนั้นเป็นช่วงเปิดเทอมของเด็กน้อยลูกเฮา ลูกชายสองคนเดินทางไปโรงเรียนทุกมื้อใช้ทางเส้นนี้ ก็เลยเห็นตาเปียกอยู่นำคลองนี่ล่ะจ้า ก็เลยเอากลับบ้านมานำ ตอนนั้นทางก็บ่ทันได้มีคอนกรีตเด้จ้า พอดีมาเฮาก็มีแมวอยู่แล้วตัวหนึ่ง ซึ่งชื่อว่ากาฟิล เป็นอดีตแมววัด ต่อมาตาเปียกก็มีลูกคอกแรก มีลูกทั้งหมดห้าตัว มีตัวแม่สี่ ตัวผู้ตัวหนึ่ง มีชื่อว่าเป๋าตัง อั่งเปา กาฟิล รวยรวย แล้วก็ยูโร แต่ว่ารวยรวยก็ได้จากไปเพราะว่าโดนรถทับเนาะจ้ะ เฮาก็รู้สึกเสียใจอยู่ บัดนี้ก็เหลือลูกแมวแค่สี่ตัว แต่ว่าเด็กๆก็ตาฮักเด้อจ้ะ น่ารักมาก ส่วนตัวผู้ตัวหนึ่งก็ชื่อน้องยูโร น้องยูโรนี่สิลายงามกว่าหมู่ น่ารักที่สุดเนาะจ้ะ นี่ก็เป๋าตัง นี่ก็กาฟิล ต่อมาตาเปียกก็มีลูกคอกที่สองเด้อจ้ะ มีลูกทั้งหมดสี่ตัว แต่ว่าก็หายไปตัวหนึ่งเหลือสามตัว ก็มีขุมทรัพย์กับทอมครูซ อันนี้แม่นขุมทรัพย์กับขุนทองเนาะจ้ะ ทอมครูซก็หายไปเพราะว่าติดสัตว์เนาะจ้ะ ก็ฝากครอบครัวตาเปียก ลูกหลานของอดีตแมวจรแหน่เด้อจ้า ขอบคุณเด้อจ้า